สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยมันวันศุกร์นะครับจากเวทีมวยนานาชาติรังสิตถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคู่แรกนั้นก็จะเป็นบัลลังก์เพชรเปิ้ลนคร พบกับทางด้านสุทธิรักษ์นุ้ยศรีมุมเมือง พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามต่อหนึ่งร้อยสี่ ปอนด์นะครับทางด้านบัลลังก์เพชรต่อให้ปอนด์หนึ่ง คู่ที่สองก็จะเป็นชรันน้ำจิ้มราบันสารคามพบกับทางด้าน เพชรภูเขียวลูกเจ้าแม่ไซทองนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า นะครับคู่นี้คู่ที่สามก้องธรณีบอรุ่งโรจน์พบกับทางด้านสิงห์สุราชอวุฒุดรพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นมวยแก้มืออีกครั้งนะครับยอดกล้าบอรุ่งโรจน์พบกับทางด้าน กัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อย สิบแปดปอนด์นะครับนี่คือคู่มวยในวันนี้ ต่อไปมาดูราคาเหรียญแล้วนะครับคู่แรกนั้น บัลลังก์เพชรเป็นต่ออยู่ที่สิบเก้า ต่อปอนด์หนึ่งเป็นต่อสิบเก้าโดยคู่ที่สองชรันเป็นต่อสิบเก้า ก้องธรณีกับสิงห์สุราชนะครับ ก้องธรณีเป็นต่อห้าสี่ ยอดกล้ากับตันทีมนะครับกับตันทีมเคยชนะมาเป็นต่อห้าสี่ นี่คือราคาเรทประจำวันนี้นะครับต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นบัลลังก์เพชร ประเภทนอกได้ในดีซ้อมกับอาจารย์สุรเสียงหล่อ ส่วนสุทธิลักษณ์นะครับ นักชกจากบุรีรัมย์นะครับแต่ก่อนซ้อมอยู่กับครูเยี่ยม ที่นางรองทีนี้ไปอยู่นุ้ยศรีมุมเมืองตัวนี้อาวุธหลากหลายนะครับสำหรับสุทธิรักษ์หนักแรงทุกลูกแต่ว่ากระดูกเป็นรอง วันนี้บัลลังก์เพชรขึ้นมาเป็นต่อแถมต่อน้ำหนักด้วย กระดูกการผ่านมวยดีกว่าเล็กน้อยคู่นี้ครับเปิดมามาเป็นทีเด็ดในรายการ ผมชอบไปที่บัลลังก์เพชรเปิ้ลนครนะครับคู่ที่สองครับชรันน้ำจิ้มดาบรันสารคาม หนักแรงทุกลูกซ้อมอยู่กับผู้กองลันที่สารคามนะครับส่วนเพชรภูเขียวในนักชกจากชัยภูมิ ซ้อมอยู่ที่บุรีรัมย์ ที่ลูกเจ้าแม่ไสทองนะครับตัวนี้หนักแรงอาวุธคมทุกลูกเรทเปิดมาให้ทางด้านชรันเป็นต่อสิบเก้า คู่นี้ไม่ห่างครับ เรทเปิดมาเป็นรองรองเป็นทีเด็ดอีกตัวครับเพชรภูเขียวหจกคุบคุบสุทธิหรือเจ้าเพชรภูเขียวลูกเจ้าแม่ไสทอง คู่ที่สามครับก้องธรณีบอลลุงโรจน์ซ้อมเพชรยินดีหนักแรงแข็งแกร่ง ส่วนคู่ชกก็คือสิงห์โซล่าตัวนี้เขาในเหนียวหนึ่ง เรทเปิดมาเป็นต่อห้าสี่ คู่นี้ชอบไปที่ก้องธรณีบอลลุงโรจน์ ฝีมือดีนะครับประเภทนอกได้ในดี เขาในเหนียวหนึบฉลาดหลักเหลี่ยมดีต้นๆไปก่อนแน่นอนถ้าจะแพ้คือพลิกแพ้ไปไปแค่นั้นเอง มาดูคู่เอกรายการนะครับ ยอดกล้าพอวิเศษยิมคู่นี้เคยชกกันมา กับทางด้านกัปตันทีมกัปตันทีมนี่ลูกชายของไทยแลนด์ปิ่นสินชัยนะครับ ยอดกล้านี่ประเภทฝีมือดีนอกได้ในดีซ้อมทีมงานผู้จัด เข่าในเหนียวหนึบ คู่นี้ตอนน้ำหนักร้อยสิบสี่ปอนด์เนี่ยไอ้แดงเคยแพ้มา แดงเคยแพ้มานะครับ กัปตันพิมพ์มีประเภทนอกได้ในดีรวดเร็วมีอนาคตนะครับลูกไม้หล่นใต้ต้น คู่นี้ใกล้เคียงกันแต่ผมยังชอบไปที่มวยเคยชนะมา นักชกสายเลือดดีอย่างกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับสรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกนั้นชอบไปที่บัลลังก์เพชรต่อปอนด์หนึ่งแต่ก็ยังดูดีกว่าน่าติดตาม คู่ที่สองรองไปที่เพชรภูเขียวลูกเจ้าแม่ใส่ทองหนักแรงทุกลูกวันนี้น่ารองมาก คู่ที่สามครับชอบไปที่ก้องธรณีบอรุ่งโรจน์ ต้นๆไปก่อนแน่นอนเขาแล้วออกตัวบางทุนนะครับจะแพ้คือพลิกแพ้ปลายๆแค่นั้นเองเป็นรายการวันนี้ชอบไปที่นักชก สายเลือดดีอย่างทางด้านกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์ ลูกชายของไทยแลนด์ปิ่นสินชัย หนักแรงทุกลูกวันนี้น่าจะย้ำแค้นอีกครั้งนะครับแต่ก่อนนั้นต่อยกันร้อยสิบสี่วันนี้ต่อร้อยสิบแปดเกือบปีแล้วนะครับที่เคยชนะมาวันนี้น่าจะย้ำแค้นอีกครั้งนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ